ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่ เก้า เมษา ซึ่งเราเพิ่งรู้ว่า เมื่อวันที่สามที่เราไปเลเซอร์ขนจักแร้มีพนักงานติดโควิด วันนี้ก็เลยต้องไปทำการตรวจโควิด กัน วันนี้ตื่นตั้งแต่ ตีสี่ แต่ตอนนี้หกโมงแล้วเพื่อนยังไม่เสร็จเลยจ้า ตอนนี้อาจารย์ค่อนข้างเข้มงวดมากเลย ไปดูกัน
ก็ไปถึงโรงพยาบาลก็ประมาณเจ็ดโมง แล้วก็นั่งรอเจ้าหน้าที่จนถึงแปดโมงใช่ไหม แล้วเขาก็จะมาพวกซักประวัติต่างๆนานา
ข้างหลัง
แล้วก็เขาจะให้เรามานั่งแยก จากคนอื่น เพราะว่าพวกเรามีความเสี่ยงสูง
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง
แล้วก็นั่งรอไปประมาณ บ่ายสอง ก็จะถึงคิวที่พวกเราจะตรวจโควิดกัน
เริ่มตรวจบ่ายสอง โดนมานั่งนู่น เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
น้ำตาไหลเลย
สุดยอดเลยอะ
น้ำมูกไหลเลยน้ำมูกน้ำมูกไหลปะ
เหมือนเหมือนแบบตอนแหย่จมูกมันมีเสมหะอะแบบเหมือนคนเออ